โดนแสงแดดแล้วพี่น้องดูว่าเป็นประกายเพชรเลย กากเพชรด้วย ดูสีก็สีสะท้อน สีสะท้อนแสงแดดพี่น้อง สีก็สีสะท้อนแสงแดดไม่รู้เห็นหรือเปล่าครับเนี่ย นี่ เป็นกากเพชรนะครับผมสะท้อนแสงแดด ดูกระบะสะท้อนแสงแดด แม่ สุดจัดสุดจัดพี่น้อง เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย เออ นี่ฮะ สะท้อนแสงแดดวิบวับเลยพี่น้องเอ้ย จัดเต็มครับคันนี้ สุดยอดเลย นี่ เจ้าขุนทองเจ้าขุนทอง ของคนดังครับผม ดั้มซิ่งดินด่วนตอนนี้ ย้ายมาอยู่เมืองคงแล้วครับ นี่ฮะ เนี่ยพ่อแกขับเองครับผม เอ้ชอบตะกากเพชรนี่แหละพี่น้องเอ้ยวิบวับวิบวับเลย จัดเล่นจัดเต็มเลย นี่ครับผม อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพามารีวิวหน้างานครับผม เนี่ย คลิปนี้พามาชมเพลินๆก่อนพี่น้อง เดี๋ยวค่อยจัดเต็มจัดหน่วง โอ้ย นกร้องเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ถ่ายบ่งับถ่ายบ่งับ เนี่ยพ่อก็ยังมือใหม่อยู่ครับผม อ่ะคลิปนี้พอหอมปากหอมคอพี่น้อง นี่ฮะมาเจอรถคนดัง ของดั้มซิ่งดินด่วนครับผม ช่องดัง สวยของเขาจริงครับผมคันนี้ สมราคาสมราคาอยู่ โอ้ย้อนแสงพี่น้องเลย